หลังจากนายภราดร ปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับบอกว่ากกต.เนี่ยอนุมัติงบเยียวยาน้ำท่วมตามที่ครม.มีมติไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับจำนวน 2,000 ล้านบาทเนี่ยจะเป็นข่าวดีครับในหลายพื้นที่เลยที่ถูกน้ำท่วมที่หาดใหญ่ก่อนหน้านี้น่าจะได้รับเงินเยียวยานะครับแต่สำหรับกลุ่มคนจนเมืองอาจจะต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะเข้าเกณฑ์หรือไม่ติดตามจากคุณบุษรินทร์ยิ่งเกียรติกุลครับ
อันนี้คือประตูเก่าหรือไงครับเนี่ยอันนี้
ประตูเก่าครับ
แต่ว่าหลังคาเลยของเขามันไปหมดไม่ว่าเขาจะอยู่ในพื้นที่ของดินรถไฟหรือโฉนด ความเสียหายมันเหมือนกันเนาะ
งบประมาณในการเยียวยาน้ำท่วมรอบนี้ 2,000 ล้านบาทที่เพิ่งอนุมัติไปสดๆร้อนๆ ก่อนหน้านี้ครม.ก็เคยอนุมัติไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมา แต่พอเป็นรักษาการค่ะ อำนาจก็ตกไปอยู่ที่กกต.คราวนี้พอกกต.พิจารณาแล้วแน่นอนข่าวดีก็เกิดขึ้นกับผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกพื้นที่รวมถึงชาวหาดใหญ่ด้วยค่ะแต่สำหรับคนบางกลุ่มอาจจะต้องใช้คำว่ารอลุ้นนะคะ ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ชุมชนป้อม 6 อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ ผ่านมา 3 เดือนแล้วค่ะ ชาวบ้านที่นี่บางส่วนก็ยังไม่สามารถตั้งหลักได้ เมืองค่อยๆฟื้นก็จริง แต่ว่าคนจนยังไม่มีงานทำยังไม่มีเงินในการซ่อมแซมบ้านเรือน ส่วนงบประมาณก้อนนี้ก็ยังต้องรอลุ้นนะคะ ว่าจะมีสิทธิ์ด้วยหรือเปล่าค่ะ
ได้มานี่หน่อยก็ทยอยทำไปเรื่อยๆแต่ว่าหลังคาเลยของเขามันไปหมดเลย
ประธานชุมชนป้อม 6 อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พาทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจความเป็นอยู่ของชาวบ้านในชุมชน ซึ่งตั้งอยู่บนที่ดินของการรถไฟ บ้านหลายหลังยังต้องซ่อมแซมตามสภาพ บางหลังเสียหายหนักจนแทบไม่เหลือสภาพให้พักอาศัย
อันนี้คือประตูเก่าหรือไงครับเนี่ยอันนี้
ประตูเก่าครับ
อ๋อนี่คือที่บอกว่าทำยกพื้นขึ้นให้มันท่วม
นี่คือสภาพบ้านของนางกัญญาทองคำซึ่งแทบไม่เหลือเขาว่าเคยเป็นที่อยู่อาศัย เธอต้องย้ายไปอยู่กับญาติ ส่วนลูกชายต้องออกไปเช่าบ้านทำให้ครอบครัวมีหนี้สินเพิ่มขึ้น ทั้งๆที่ต้องหาเช้ากินค่ำทุกคนยังรอเงินช่วยเหลือเพื่อซ่อมบ้าน เพราะอยากกลับมาอยู่บ้านของตัวเอง
เพราะว่าทุกคนก็ลำบากกันเยอะ บางคนก็พอที่มีทรัพย์ที่พอซ่อมได้เขาก็ได้ซ่อม เนี่ยเหมือนบ้านพี่อย่างเงี้ย ก็ต้องรอ มากี่เดือนแล้วน้องคิดดูนะ
เช่นเดียวกับครอบครัวขาวปาน แม้น้ำท่วมสูงถึงชั้น2แต่ตัวบ้านยังไม่พังทั้งหลัง จึงต้องกู้หนี้ยืมสินมาซ่อมแซมเท่าที่จำเป็น บ้านหลังนี้อาศัยรวมกันถึง7คน และเพิ่งมีทารกแรกเกิดอายุเพียง10วัน แต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องอยู่ในสภาพบ้านแบบนี้ เครื่องมือทำมาหากินก็ถูกน้ำพัดเสียหายหมด ซ้ำเติมความเปราะบางของครอบครัวที่ไม่สามารถย้ายไปอยู่ที่อื่นได้
ช่วงนั้นที่ผมได้เอาไปยืมเขามาคือลูกผมก็จะคลอดด้วย
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเราอยู่ไม่ได้เราไปจับไปปล่อยบ้านเขาอยู่ได้ทุกวันมันเป็นไปไม่ได้
อืม อืมครับ
ก็เลยเนี่ยเอาลงมาหมดนี่หมดแต่ตอนนี้ก็กลายเป็นว่า ติดเขาไปมั่วทีเนี้ยกลายเป็นว่าภาระหนี้มันก็เพิ่มมากขึ้น
เมื่อก่อนมันเป็นชายคาออกมาใช่ไหม แล้ว น้ำมันตี
นางเพ็ญนภาทองคำประธานชุมชนป้อม
เนี่ยฝาผนังเนี่ยหลุดหมดเลย
6 ก็ยอมรับว่า
หลังเนี้ยหลังคามันไปหมดเลย
ลูกบ้านเข้ามาสอบถามอยู่เสมอ ว่าเงินซ่อมบ้านอีกกว่า 40,000บาทจะได้รับเมื่อไหร่ชุมชนก็พยายามเร่งรัดอย่างต่อเนื่องเพราะเงินก้อนนี้คือความหวังสำคัญของคนในชุมชน
ฝาผนังอะไรของเขาก็แตกด้านนี้ แล้วก็พอฝาผนังไปหลังคาไปอันนี้ก็คืออยู่ไม่ได้
โดยเฉพาะกลุ่มคนยากจนในพื้นที่แออัดที่ยังเฝ้ารอเงินก้อนนี้เพื่อประคองชีวิตหลังน้ำท่วม
ฝากแบบจากใจจริงเลยนะ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในพื้นที่ของดินรถไฟหรือโฉนด ความเสียหายมันเหมือนกันเนาะ ความหวังของเขาของทุกคนนั้นมันเหมือนกันคือหวังที่จะได้กลับมาอยู่ที่บ้าน อยากให้เขาเร่งแบบเหมือนเงินที่จะมาเยียวยาตรงนี้เนาะให้เขาเร่งแบบ สักนิดเพราะเขาอยู่ด้านนอกกันเขาต้องเสียค่าเช่า เสียค่าเช่าแล้ว ที่ทำมาหากินเขาก็มันไกลจากที่นี่เพราะบางคนนั้นส่วนมากเลยจะรับจ้างอยู่ในตลาด
สำหรับชุมชนป้อม 6 มีบ้านเรือนที่อยู่บนที่ดินการรถไฟประมาณ 400 หลังคาเรือน และมีที่ดินมีโฉนดอีกประมาณ 700 หลังคาเรือน พวกเขายังรอคอยเงินก้อนนี้ด้วยความหวัง แม้ไม่รู้ว่าจะได้รับหรือไม่และเมื่อไหร่ วชิรวิทย์ เลือบำรุงชัย ไทย PBS รายงาน
คุณผู้ชมคะชุมชนนี้ตั้งอยู่บนที่ดินของการรถไฟนะคะและอาจจะไม่ได้รับเงินเยียวยาก้อนนี้นะคะเพราะว่าไม่เข้าเงื่อนไขตามหลักเกณฑ์เรื่องกรรมสิทธิ์ที่ดินค่ะนักวิชาการอิสระที่ทำงานกับกลุ่มคนจนคนเปราะบางจึงมีข้อเสนอให้รัฐบาลใช้หลักเกณฑ์ในการรับรองสิทธิ์เพื่อให้เข้าถึงการเยียวยาได้โดยเฉพาะงบประมาณในการซ่อมแซมบ้านหลายครอบครัวสภาพบ้านเรือนพังเสียหายจนแทบอยู่อาศัยไม่ได้ค่ะถ้าหากรัฐบาลใช้หลักเกณฑ์ตามกลไกปกติก็อาจจะส่งผลให้กลุ่มคนจนเมืองหลายครอบครัวอาจจะเข้าไม่ถึงนะคะ
ที่ดินที่เขาอยู่เนี่ยเป็นที่ดินของการรถไฟ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อรัฐบาลถ้ารัฐบาลยังใช้มาตรการปกติ ก็จะเป็นปัญหากับคนกลุ่มนี้อีก เขาอาจจะไม่ได้เงินชดเชยเพราะว่าเขาไม่มีเอกสารสิทธิ์ถ้ารัฐบาลผ่อนปลนเงื่อนไขโดยใช้แค่ทะเบียนบ้านอย่างเดียวเนี่ย น่าจะไม่เป็นปัญหา นะครับแต่บางพื้นที่ไม่มีทะเบียนบ้านนะ เพราะว่าเป็นการไป อาศัยอยู่ในที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งอันนี้เป็นความซับซ้อนของปัญหาที่หมักหมมอยู่ในพื้นที่ผมว่าครั้งนี้เนี่ยความสิ้นเนื้อประดาตัวเนี่ยอาจจะรุนแรงกว่าในกรณีที่เกิดเหตุการณ์โควิด ที่มีการปิดเมืองเสียด้วยซ้ำ
นอกจากเงินเยียวยาแล้วนะคะการฟื้นเมืองยังเป็นอีกโอกาสอีกความหวังสำคัญเพราะถ้าหากฟื้นเมืองได้การฟื้นอาชีพฟื้นคืนชีวิตของคนที่หาดใหญ่ก็จะมีมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยค่ะ